สวัสดีครับ ไม่มาไม่ทันครับ <laughs> เมื่อกี้พ่อพลายขวัญเมืองมันอยากจะจีบอ่านาตาลีครับผม ตอนนี้มีห้าขาแล้วครับ ขาที่ห้าด้วยครับ ก็แปลว่าขวัญเมืองนั้นพร้อมที่จะจีบ แต่ว่าคุณนาตาลีนั้นอารมณ์ไม่จอยครับผม <laughs> อารมณ์ไม่จอย ขวัญเมืองก็เลยอกหักไปแล้วครับ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เนาะ คนเราถ้ามันลมปัจจอยก็เนี่ยได้บ่ได้ โอเค นี่ครับ ก็มีการไปลูบคลำกันด้วยนะครับ ครับ คุณนาตาลีบอกว่าตอนนี้ก็อยากอยู่ในสถานะเพื่อนไปก่อน ไม่อยากจะเกินเลยกว่านั้น <laughs> ยังไม่อยากจะคิดอะไร <laughs> ขวัญเมือง <laughs> ใจเย็นๆเราพูดจริงอะเนี่ย ยังไม่อยากจะคิดอะไรที่มันมากกว่านั้นครับผม เป็นเพื่อนกันไว้ก่อน ลองดูใจกันไปก่อนสักพักหนึ่ง ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ยอม ก็ความรักนะครับ มันต้องใช้เวลาทั้งคนทั้งช้างเลยนะครับ บ่ใช่ว่าเห็นแล้วจะได้กันเลยมันก็ไม่ใช่ครับ ความรักแบบนั้นมันไม่ยั่งยืน คบหาดูใจกันก่อน อ่า <laughs> แล้วค่อยว่ากันครับ <laughs> ครับผม ตรงโน้นก็คือคุณจินตลาครับ คุณจินตลานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เขาเห็นคนจีบกันเนี่ย เขาจะไปยืนอยู่ไกลๆครับ ไม่ต้องคิดว่าจะไปจีบเขา ครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็คือคุณยายแตงโมนะครับ คุณยายแตงโมนั้นแก่แล้วก็ยังไงอยู่ที่ไหนก็ไม่สนเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็โอกาสก็มีอยู่คุณนาตาลี น้องนิวครับผม แล้วก็คนสวยอีกคนหนึ่งก็นั่นก็คือทาทาเองครับ ครับ ตอนนี้ขาที่ห้าหายไปแล้วครับ หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการจีบคุณนาตาลี ครับผม ครับ ผมยืนรอสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ผมนึกว่าขวัญเมืองกับนาตาลีจะกลับมาจีบกันก็ไม่เห็นวี่แววแล้วนะครับ คงจะหมดอารมณ์กันแล้วล่ะครับ ขวัญเมืองก็สนใจแต่เรื่องกินอย่างเดียวครับตอนนี้ รอว่าควานนั่งอยู่ตรงนั้นครับ ขวามือเห็นไหมครับ แล้วก็มันมีกล้วยอยู่ตรงนั้น เขาก็เลยไปยืนกองกันอยู่ เพื่อที่จะไปอ้อนวอนขอกินกล้วยกินอาหารครับผม ตอนนี้ก็ไม่สนใจเรื่องจีบกันแล้วครับ อืม อาจจะ แบบ ไม่รู้สิครับ <laughs> พยายามไปครั้งหนึ่งมันไม่สำเร็จ ขวัญเมืองก็เลยจะแบบถอดใจแล้วมั้งครับ ไม่สนใจอะไรเลย ครับ อืม ช้างตัวผู้เนี่ยส่วนมากจะอยากจะจีบตัวเมียหรือว่าเชือกพังนะครับ หลังจากที่เขาตกมัน แต่ว่าผมก็คิดว่ามันไม่เสมอไปเนาะ เพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยตรงนี้เนี่ยขวัญเมืองเขาไม่ได้ตกมัน มันก็มีบางครั้งที่เขาไม่ตกมัน เขาก็ไปจีบนาตาลีหรือว่าทาทาอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันก็ยากอยู่ที่จะบอกว่าช้างเนาะช้างพลายเขาจะผสมพันธุ์หรือว่าไปจีบช้างเชือกตัวเมียช่วงเวลาไหนเงี้ยครับ มันก็พูดยาก มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งที่หลังจากที่ตกมัน หรือว่าในเวลาขณะที่ตกมันอยู่ หรือว่าไม่จำเป็นต้องตกมันก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าอาจจะเพิ่มโอกาสที่ติดหรือไม่ติดอันนั้นมากกว่าหรือเปล่าครับ สมมติว่าช้างตัวผู้เขาไปจีบหลังจากที่เขาตกมันก็อาจจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์สูงที่ช้างตัวเมียจะท้องอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับช้างอยู่กับช้างมานานนะครับ ถ้ามีความรู้เกี่ยวเรื่องนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันครับผม อ่านจากหนังสือเนี่ยมันก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเหมือนกับที่เราไปเรียนรู้กับคนที่อยู่กับช้างมานานๆ ได้ใช้ชีวิตกับเขากับเห็นกันทุกวัน ไปเรียนรู้ธรรมชาติของช้างอะไรประมาณนี้ครับ ครับผม ถ้ารู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ น้องใจใจ ไม่ต้องอ้อนวอนเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีของที่จะมาให้เลยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ลาก่อนครับทุกคน